สวัสดีค่ะ เล่มนี้นะคะเป็น ten minutes math นะคะ เป็นแบบเขียนแล้วก็ลบได้นะคะ Wipe and clean with pen นะคะ ก็คือมีปากกามาให้นะคะ แล้วก็สำหรับอายุ ห้าถึงหก ปีค่ะ เล่มนี้สำหรับ เขาบอกว่าสำหรับเด็กที่กำลังจะเริ่มเข้าป หนึ่ง นะคะ ก็จะฝึกอันนี้นะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ชำนาญนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคล่องในการทำเลขนะคะ อันนี้ก็จะมีการนับเลขนะคะ บวกลบเชฟต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเนาะ แล้วก็ทำฝึกซ้อมฝึกซ้อมทำได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันลบได้ค่ะ มีการนับเลข บวกลบให้ได้สิบนะคะ เวลาต่างๆนะคะ การนับ สอง แล้วก็ ห้า การนับเพิ่มทีละ สอง ทีละ ห้า เป็นคล้ายๆกับเป็นการเริ่มต้นของการเรียนคูณแม่สูตรคูณนั่นเองนะคะ แล้วก็ สาม ดี shape นะคะ การชั่งตวงวัดนะคะ มีการแก้ปัญหาต่างๆ การนับแบบต่างๆ การนับเงิน การแบ่งเศษสัดส่วนนะคะ มีเยอะแยะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะมีเฉลยให้นะคะ นี่ก็เป็นสำหรับเด็กๆแบบทำวันละแค่สิบนาทีก็พอค่ะ